บรรยากาศ เอหน้าหิมะหน้าหนาวแต่ตอนนี้มันก็ปลายเดือน มีนาแล้วแต่ก็ยังเยอะหิมะ มาเด้อย่าดาวพาเที่ยวนอร์เวย์มาเที่ยวนอร์เวย์ก็ย่าดาวละกันจ้ะ เอามาฝากกันโควิดมาไม่ได้ดอกแต่ย่าก็พาถ่ายคลิปถ่ายอะไรมาให้ดูย่าดาวมาให้ดูกันจ้ะ พี่น้องบนเขาสูงจ้ะ นี่คือไอเราก็ออกมา ได้ประมาณ ยี่สิบนาทีแล้วจ้ะ นี่นี่เราก็มาอยู่เอเริ่มพ้นออกจากไอ้รัมฟิล มาดูภูเขาสูง ลมมันแรงหรือว่าหิมะตกหนักกับภูเขาก็มีเป็นภูเขาหัวโล้นจ้ะ มันมากก็ ต้นไม้จะขึ้นได้ตลอดตีนเขาประมาณนี้จ้ะ มันน่าเที่ยวที่สุดคือ แบบนี้แหละแต่ว่ามันก็อันตราย ไปทางไหนก็มีแต่หิมะ แต่ คนที่นี่ก็นิยมปีนเขาจ้ะ เล่นสกีเล่นชีเล่นอะไรสลาลมเล่นอะไรเอ เล่นสกีหิมะเล่นอะไรนะจ๊ะ ก็ยังบอกว่าจะฝรั่งน่ะไม่ ไม่กลัวก็อันเสี่ยงอันตราย แต่ฝรั่งจะกลัวเข็ม ประมาณนี้จ้ะ อันนี้เราก็ยังนั่งรถมุ่งหน้าไปเรื่อยๆอยู่พี่น้อง กัน มองไกลหน่อยเนาะนี่จ้ะไว้ไว้ไว้ทิวทัศน์ บนยอดเขา มองไล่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 นี่คือตีนเขาจ้ะถ้ามองบนยอดเขาต้องมองทางหน้านั่น ว่าทางนี้มันมองไม่ชัดนะ จ้ะทางหน้า หน้าลอยลอยลอยป่ามีแต่หิมะ เอนักท่องเที่ยวนิยมมาเที่ยวด้วยจ้ะทั้งนอร์เวย์นี่ทั้งเหนือนี่ทั้งเขตทรุมเซอร์โอ้โอ้ โอ้แพะแกะเต็มเลยจ้ะพี่น้องมาไม่ทัน เออช้าไปแล้ววะล่ะกูบอก เออแพะแกะจ้ะ เราตอนนะจ๊ะนักท่องเที่ยวนิยมมาเที่ยวจ้ะแต่มันติดตรงนี้ ติดโควิดมาไม่ได้ ใครชอบก็มาดูด้วยจ้ะย่าก็มาถ่ายดูเอาเนาะดูข้างหน้าต่อจ้ะ จ้ะนักท่องเที่ยวนิยมมาถ้าไม่ติดโควิดนักท่องเที่ยวก็เต็ม ทั้งเรือสำราญทั้งเรือเออ ต่างชาติเข้ามา ส่วนมากนักมาทั้งเรือนี่ ก็มีพวก จีนพวกอะไรเรียก เจ๊กพวกจีนน่ะเนาะก็อะไรเนี่ย แล้วก็แล้วก็ ทางอเมริกาทางหลายเข้ามาทางเรือพวกเกษียณงานแล้วนี่ก็ที่พักจอดรถมีที่ห้องน้ำอะไรพร้อมจ้ะ นี่แหละ นิยมมาหนาร้อนเขาก็มาดูมาดูวิวทิวทัศน์ ดูนั่นดูนี่ธรรมชาติของนอร์เวย์จ้ะ ทางเหนือนี่ทางเวทางเหนือนี่มันจะเป็นภูเขามาก แล้วหนานี่เขาก็จะมาดูไอ้ความงามดูแสงเหนือ ประมาณนี้แหละพี่น้อง นี่จ้ะบรรยากาศ ตรงนี้อยู่เนอะเขาสูงท่วมฟ้าด้วย จ้ะ ท่วมยอดฟ้าท่วม นั่นสูงริบลิ่วจ้ะหุ่นมองไปมันฟงฟ้า นี่สูงมากๆเลยจ้ะชันดิกนี่ เนี่ยบรรยากาศตอนใกล้ที่ถึงนี่ เหมือนรถจะวิ่งชนภูเขาเลยมาจ้ะพี่น้อง จ้ะขอถ่ายรูปจักแบบกันจ้ะ เอาไปถ่ายวิดีโอเฉยเลย สวยไหมพี่น้องแล้วเห็นดวงตะวันเห็นไอ้ขีดตะวันเนี่ยใจ เฮ้ยเว้ยเว้ย จะออกมาจากไอ้ ตามหลืบเขาตามไหล่เขาจ้ะ นี่ที่ประมาณนี้แหละ สวยสวยไว้ไว้ไว้อย่างนี้ สวยงามมากจ้า มาเด้อย่าดาวมาฝากมาเที่ยวกันจ้ะ ย่าดาวพาเที่ยวนอร์เวย์ดูวิวทิวทัศน์หิมะสวยภูเขา บนยอดภูเขา เขาเรียกอีกอย่างหนึ่งกับภูเขาหิมะ อยากเก็บมาฝากนะจ๊ะ ที่คนบอกมาอัปเดตพี่น้องหลายคนบอกอัปเดตให้ดูเด้อว่ะ อยากมาอัปเดตมาถ่ายให้ดูจ้ะ ย่าดาวสะไภ้นอร์เวย์เด้อจ้ะ จากช่องย่าดาวสะไภ้นอร์เวย์เอามาให้ดูกัน แถวนี้ย่าดาวก็เคย ปีที่แล้วมาเก็บเห็ดมากับหมู่กันเยอะ มากับยายจุ๋มมากับ น้องอีกคนนึงพากันมาสำรวจป่าก็ไม่ค่อยได้เห็ดแต่ว่าก็ พากันต่างมาเที่ยวสนุกดี ชีวิตต่างแดนนะจ๊ะนะคนไทยในนอร์เวย์ด้วยจ้ะ ออกหากินหาเที่ยวหาสำรวจป่าไปทั่วไป ดูภูเขาสูงเสียดฟ้าเลยพี่น้อง สูงคักนะจ๊ะนะ แดดส่องมาก็สวยดี สวยไปอีกแบบจ้ะ คือนี่คือบรรยากาศ รถก็วิ่ง ตามทางลอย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 อย่าด่ากระถ่ายวิดีโออย่างเดียวอยากให้พี่น้องได้เห็นจ้ะ ว่าด้วยความสวยงามของนอร์เวย์ทางเหนือมันเป็นไงเนาะจ้ะเนาะ ย่าดาวพาเที่ยวนอร์เวย์เด้อจ้ะพี่น้องเด้อ แล้วกดอีก มาจ้ะย่าดาวมาฝากกัน จ้ะ นั่งรถเที่ยวด้วยกันจ้าเที่ยวนอร์เวย์ทางเหนือโอ้ดวงตะวัน ดวงตะวันทอแสงเลยพี่น้อง ไอ้คนที่นี่เห็นดวงตะวันเห็นแดดนี่ชื่นใจหลายเด้อจ้ะ เพราะว่าอะไรมันนี่เพราะว่าไม่ค่อยได้ถูกแสงแดดไม่ค่อยได้นั่นมานานสองเดือนละจ้ะ ทีนี้ก็มีแดดแต่ก็ไม่ใช่มีทุกวันถ้าหิมะตกก็ไม่มีแดดคือเก่า ก็เลย พอเห็นแดดเห็นตะวันนะก็พากันชื่นใจรีบ ถ่ายไว้เก็บไว้ดูว่าก็สูดอากาศ ในบรรยากาศที่ว่า แดดส่องเนาะจ้ะเนาะ มันก็ทำให้เราสดชื่นขึ้นพี่น้อง คือว่าเราไม่เคยได้ถูกเย็บตาแต่มองไม่เห็นพี่น้องเราเลย การที่เราเห็นดวงตะวันเห็นแสงตะวันกันนี่น่ะ ทำให้เราสดชื่นขึ้น เพราะว่าเราอยู่ในความมืดมานานสองเดือนพอมีแสงตะวันขึ้นมาเราจะดีใจ แล้วเราก็จะพากันออกมาสูดอากาศ แต่แดดนี่ไม่ใช่มีทุกวันถ้าวันไหนมีหิมะก็ไม่ไปเห็นคือเก่าไม่เห็นดวงตะวันคือเก่าจ้ะ เนี่ยจ้ะสวยๆเลี้ยวๆๆตรงนี้ จ้ะ นี่ประมาณนี้แหละจ้ะ โอ้ยอาบแดดชื่นใจ เห็นแดดนั่งดีๆอย่างนี้อย่าคิดนั่นเลยจ้ะพี่น้อง ทะลองนั่นก็ เอาไม่ใช่ เห็นแดดดีๆอย่างนี้ก็อย่าพากันชะล่าใจเด้อพี่น้อง ทำให้หน้าไหม้ได้เหมือนกันเด้ ต้องทาครีมกันแดดมาจ้ะเพราะว่าเราอยู่ทางเหนือเนาะดวงตะวันมันก็จะใกล้ มันจะใกล้กว่าอยู่ทั่วไปแล้วคือว่าไงก็ช่างแดดแรงจ้ะแดดแรง อันตรายมาก ต้องใส่กันแดดไว้ไหม้ตัวได้ไม่รู้ตัวเลยละไหม้ผิวหน่อยนะ นี่จ้ะ แต่ก็จึงพากันดีใจว่ากัน ดีใจหลายว่าได้เห็นแสงตะวันจ้ะ อารมณ์มาข้างทะเลแหละ ตอนนี้ ดูวิวทิวทัศน์ดูพี่น้องนี่มองได้ดาวเคยจะมาหาเก็บหอยกัน จ้ะ อันนี้น้ำเค็มจริงๆเขาก็จะไม่เป็น หิมะไม่กินน้ำแข็งเป็นหิมะจ้ะ ถ้าน้ำเค็มจริงๆนะ จ้ะ มองแล้วนะพอมีวัดเอพลุกเกหอยกันฉัน นี่จ้ะพวกย่าดาวเคยมาเก็บหอยอยู่แถวนี้แหละ หอยที่ว่าหอยแครงหอยคางน่ะนี่จ้ะ ตรงนี้ ตอนนี้น้ำขึ้น ถ้าบ่อันไหนเป็นเอน้ำจืดมันก็จะเป็นหิมะอันไหนเป็นน้ำเค็มมันก็ไม่ไม่เป็นหิมะเป็นน้ำแข็งได้จ้ะ นี่ที่ประมาณนี้ บรรยากาศเนาะ จ้ะนี่เราก็จะมุ่งหน้าไปใกล้ถึงจุดชมวิวอันมองนั่นแหละโอเคเนาะจ้ะนี่ก็อีกจุดจุดหนึ่งที่อยากให้ดูคือกันจ้ะมันเป็นแบบเขาต่างๆไหมจ้ะเดี๋ยวทำภาพใหญ่กันเนาะอืมมันเป็นเออยังบางง่องมาแง่งดีนะน่ารักดีนะจ้ะสวยดีดูไอ้นี่เป็นยอดเขานะจ้ะคนน่ะน่ารักดีไปอีกอย่างหนึ่งดูฝั่งทางนี้จ้ะที่นี่เมื่อกี้เราจะไปจ้ะคุณมันก็น่ารักไปอีกแบบหนึ่งมองแบบเป็นศิลปะนะพี่น้องสวยดีจ้ะมองแบบศิลป์นะจ้ะเลิกวิกจ้ะสวยไปอีกแบบหนึ่งธรรมชาติไปอีกแบบหนึ่งนี่ปั๊มน้ำมันที่พวกย่าดาวเคยแวะมาเติมที่นี่อีกหมองหนึ่งที่เติมเองอ่ะไม่มีคนช่วยจ้ะพี่น้องให้ดูต่อทางไปก่อนจ้ะหิมะย่อยหิมะย่อยไหลย่อยนี่จ้ะยังไม่ทันถึงจุดชมวิวแต่ใกล้จะถึงแหละโอเคนะพี่น้องคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้เด้อจ้ารอติดตามชมตอนเอตอนต่อไปเด้อจ้าไอ้ดูหิมะย่อยเนาะจ้าคลิปพาเที่ยวนอร์เวย์ของย่าดาวพาเที่ยวนอร์เวย์จ้ะโอเคจ้าสวัสดีจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมอย่าลืมกด subscribe กดเอ่อติดตามกดสั่นกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆย่าดาวเด้อจ้าพี่น้องได้อัปเดตกันจ้าขอบคุณจ้าสวัสดีจ้า